ใน episode นี้เรามาอัปเดตภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี 2565 พร้อมแนะนำโอกาสสร้างรายได้และบริหารภาษีที่ดินด้วย Property Backed Loan
SCB Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by SCB Wealth.
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งกับรายการ Tax and Law Made Simple ค่ะ วันนี้กมลชนกรามโกมุตอยู่กับดรสาธิตผ่องธัญญา ทีม Estate Planning and Family Office สวัสดีค่ะพี่เอส
สวัสดีครับพลอยครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะพี่เอส ผู้อำนวยการอาวุโสผู้บริหารฝ่าย Wealth Lending Product คุณประกรณ์เพตรากาศ สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องหลักๆเลยอะค่ะ เราจะอัปเดตภาษีที่ดินของปี 2565 นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพื่อช่วยการบริหารภาษีที่เราเรียกว่า Property Backed Loan นะคะ ที่เราจะต้องขอความรู้จากพี่ป๋องอะนะคะ ในวันนี้ว่า เอ๊ะ ตัวนี้มันคืออะไร แล้วก็จะมาช่วยพวกเราในการบริหารภาษีที่ดินยังไงนะคะ ตอนนี้ที่เราทราบกันนะคะ ปี 2565 เนี่ย ผ่านมาจะ 2 เดือนแล้ว คือภาษีที่ดินที่ได้ออกมาหลายปีแล้วเนี่ย ปีนี้จะเป็นปีแรกที่เก็บแบบ 100% เต็มๆนะคะ ไม่ได้ลดราคากันอีกแล้ว ตรงนี้อาจจะขอรบกวนพี่เอสช่วยอัปเดตว่า เอ๊ะ ไอ้ที่ว่าไม่ลดราคากันแล้ว ตอนนี้อัตรามันเป็นยังไงอะไรบ้างคะ
ครับก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าในปีที่กฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างใช้นั้นเราใช้กันมา2ปีแล้วคือปี 2563 แล้วก็ปี 2564 ปี 2563 นั้นเป็นปีแรกนะครับที่มีการใช้กฎหมายนี้เป็นกฎหมายใหม่นะครับมาทดแทนกฎหมายเก่า พอใช้ในปี 2563 ก็เกิดเหตุการณ์โควิด แล้วก็เกิดทำให้รัฐบาลนั้นก็ ลดอัตราภาษีลงจากปกติเนี่ยพอคำนวณได้เท่าไหร่สมมุติว่าคำนวณได้100ก็ลดลงไปเลย 90% ขอจัดเก็บแค่10นะครับปี64ก็เช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาถ้าคำนวณภาษีได้100ก็จัดเก็บแค่10ลดลงไปเลย90เราจึงรู้จักกันในนามว่าปี 63-64 นั้นได้ลดถึง 90% นะครับจาก100ก็จัดเก็บแค่10ประชาชนก็จ่ายภาษีแค่10ปรากฏว่าเหตุการณ์คือปี65จะต้องมีการชำระภาษีกันแล้วนะครับเพราะภาษีนี้เป็นภาษีที่ชำระต้นปี ก็คือคำว่าต้นปีคือสมมุติว่าเดือนมกราคม 2565 ก็จะเริ่มมีการประกาศราคาประเมินอสังหาริมทรัพย์เพื่อใช้ในการเก็บภาษีนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการประเมินภาษีทางราชการหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีก็จะมีการประเมินประมาณเดือนกุมภาอันนี้เป็นไปตามกฎหมาย สำหรับในการชำระภาษีจริงเนี่ยนะครับประชาชนนั้นถ้าได้รับหมายแจ้งความประเมินนะครับภาษีเนี่ยก็จะไปชำระจริงประมาณเดือนเมษา เพราะฉะนั้นจึงสรุปสั้นๆว่านะครับปี 63-64 นั้นมีการลดอัตราลดจำนวนภาษีถึง90%นะครับแต่ปี 65 ต้นปีที่ผ่านมานั้นไม่มีการลดนะครับแล้วเราจะชำระภาษีกันเนี่ยประมาณเดือนเมษาแล้วของปี 65 สำหรับคนที่ถือครองมาตั้งแต่ 1 มกราคม 65 นะครับถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินสิ่งปลูกสร้างก็สรุปเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะพี่เอสแล้วอย่างที่คนจะกังวลกันหนักๆเลยอะค่ะที่คุยกันในตลาดตอนนี้คืออย่างคนที่สมมติว่ามีบ้านพักอาศัยเลยอย่างแรกขึ้นมาเนี่ยพอเขากังวลกันว่าเอ๊ะ ถ้ามีแค่บ้านพักอาศัยเนี่ยสรุปว่ามันเสียไหมแล้วแบบเขาเก็บยังไงอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วคนแบบไหนที่ อาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีที่ดินเลยอะค่ะพี่เอส
เนื่องจากว่าภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับเก็บเป็นแปลงของที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับถ้าใครมี2แปลงนะครับเราก็ไม่ได้เอาทุกแปลงมารวมกันนะครับโดยเฉพาะแปลงที่ แยกต่างหากจากกันนั้นเราไม่รวมกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของเรานะครับทางราชการเขาก็กำหนดนะครับประเภทที่เรานึกถึงเพราะว่าใกล้ตัวที่สุดเนี่ยเราเรียกว่าเป็นบ้านพักอาศัยหรืออสังหาริมทรัพย์ที่ใช้อยู่อาศัย แบบนี้ทางราชการในปี 65 นั้นเขาก็ยกเว้นทั้งปีเลยให้กับบุคคลธรรมดาทุกคนเลยที่ถือครองบ้านพักอาศัยนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาถือครองบ้านพักอาศัยเนี่ยนะครับ มีการยกเว้นแต่ยกเว้นนะครับโดยยกเว้นเป็นบ้านหลังหลัก นะครับเขาให้สิทธิ์นะครับคนหนึ่งเนี่ยนะหนึ่งหลังโดยขอให้มีการ โอนชื่อนะครับของเจ้าของเนี่ยเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านในหลังนั้นนะครับถ้าโอนชื่อเข้าไปเนี่ยนะครับเขาจะให้สิทธิ์ยกเว้นในบ้านหลังหลักนั้น แต่ว่ากำหนดมูลค่าด้วยว่าบ้านและที่ดินนั้นจะต้องมีมูลค่าอยู่ในมูลค่า50ล้านบาทถ้าเกินนั้นก็จะมีอัตราภาษีจัดเก็บอย่างเช่นถ้าเกินนั้นก็จะเก็บแค่ล้านหนึ่งในส่วนที่เกิน300บาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า50ล้านแรกก็ได้รับการยกเว้นละ สำหรับบางคนมีบ้านหลังที่2นะครับถ้าใครมีบ้านหลังที่2เนี่ยเนื่องจากยกเว้นหลังแรกแล้วนะครับพอหลังที่2ก็จะไม่ได้รับการยกเว้นก็จะต้องมีการเสียภาษีนะครับเราก็จะเอาบ้านกับที่ดินที่ติดกับตัวบ้านนั้นนะครับมีการเสียภาษีแต่เสียภาษีไม่แพงนะครับมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง1ล้านบาทอาจจะเสียภาษีแค่200เองก็คืออัตราเปอร์เซ็นต์ก็เรียกว่า 0.02% หรือเรียกกันง่ายๆก็คือล้านละ200บาทนะครับ
อย่างนี้ก็แปลว่ายิ่งถ้ามีที่ดินมากมีอสังหาริมทรัพย์มากเราก็คือต้องห่วงเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้น ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถ้ามีจำนวนมากขึ้นมีหลายๆแปลงเนี่ยเราก็ต้องมาดูทุกแปลงนะครับว่าแต่ละแปลงแล้วเราชำระภาษีเท่าไหร่ นะครับแล้วก็คำนวณสะสมในทุกๆแปลงนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะรับมือกับภาระภาษีที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าอยากจะเริ่มจัดการที่ดินที่มีอยู่หลายแปลงของตัวเองแล้วเนี่ยมันเริ่มได้จากอะไรบ้างเราควรแบ่งที่ดินเป็น4ประเภทตามที่หลักการภาษีที่ดินเขาว่าไว้หรือควรจะเริ่มจากตรงไหนดีคะ
ครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะให้ความสนใจนะครับเพราะว่าภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนอกจากเรื่องของที่พักอาศัยแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีจัดประเภทอีก3ประเภทที่มีความสำคัญก็คือที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ในการทำเกษตรกรรม แล้วก็ที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้ทำเป็นที่พักอาศัยแล้วก็เกษตรกรรมเขาเรียกบางคนก็เรียกว่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างเชิงพาณิชยกรรมบางคนก็เรียกว่าเป็นการจัดประเภทแบบอื่นๆทั่วไปนะครับ ทีนี้ก็จะเรียนว่าถ้าเป็นประเภทเกษตรกรรมเนี่ยนะสมมุติเรามีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วเรามีการปลูกต้นไม้ตามเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดนะครับต่อไร่อย่างเช่นปลูกมะนาวนะครับกี่ไร่นะครับ200ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่เราจะสามารถจะมองว่าเป็นที่ดินเพื่อการทำเกษตรได้ที่ดินเพื่อการทำเกษตรกรรมรวมถึงสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินเพื่อทำเกษตรกรรมเนี่ยเราจะให้สิทธิ์กับบุคคลธรรมดาในปี65นั้นยกเว้นทั้งจำนวนเลยแต่ถ้าเป็นปีต่อไปคือปี66หรือปี2567อะไรเงี้ยปีถัดไปเนี่ยเราก็ยังยกเว้นให้ที่ดินเกษตรกรรมด้วยแต่ยกเว้นสูงสุดแค่ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นละ50ล้านบาทอย่างเช่น เรามีที่ดินอยู่2จังหวัดนะครับจังหวัดที่1นั้น ที่ดินเพื่อทำการทำเกษตรเนี่ย เราได้รับยกเว้น50ล้านในจังหวัดที่1นะครับไม่ต้องเสียเลยนะครับถ้ามูลค่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างทำเกษตรกรรมนั้นยังไม่เกิน50ล้านในจังหวัดที่1ในจังหวัดที่2นะครับ เราก็มีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทำเกษตรกรรมไม่เกิน50ล้านเราก็จะไม่เสียด้วยในที่ดินแปลงที่2นะครับถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับเราก็จะได้รับยกเว้น50ล้านต่อองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น แต่ถ้าเราเป็นบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลนั้นเราก็ยังคงจะต้องเสีย ตามปกติของอัตราภาษีของการทำเกษตรกรรมเนี่ยนะครับที่ดินเพื่อการทำเกษตรกรรมสมมติว่าเราเป็นบริษัทนะเราทำฟาร์มอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีอัตราจัดเก็บเหมือนกันแต่ถูกนะครับไม่แพงนักนะครับอย่างเช่น1ล้านเนี่ยเสีย100บาทนะครับถ้าสมมติว่าแปลงที่ดินนั้นอยู่ในนามบริษัทและทำเกษตรกรรมนะครับมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง1ล้านบาทก็เสียแค่ประมาณ100บาทเท่านั้นเองนะครับก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างต่ำอยู่ดีนะครับสำหรับในกรณีของการที่เราไม่ได้ทำทั้งเกษตรกรรมเราไม่ได้ทำทั้งในเรื่องของบ้านพักอาศัยนะครับก็จะเป็นอัตราภาษีที่เรียกว่าพาณิชยกรรมหรืออื่นๆเนี่ยนะครับอัตราภาษีก็จะสูงขึ้นนะครับเป็นไปตามสิ่งที่รัฐบาลต้องการกระจายรายได้ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้ที่ดินนะครับ ถามว่าแพงไหมก็ตอบว่าในอัตราภาษีเชิงพาณิชยกรรมนั้นอัตราภาษีจะเริ่มแพงขึ้นอย่างเช่นก็จะเป็นล้านละ 3,000 บาทนะครับอย่างเช่นเรามีตึกแถวนะครับประกอบการเชิงพาณิชย์นะครับหรือประกอบการทั่วไปที่ไม่ใช่อยู่อาศัยแล้วก็ทำเกษตรกรรมเนี่ยนะครับเราก็พบว่ามูลค่า1ล้านบาทเราเสีย 3,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่า10ล้านบาทก็เสีย 30,000 ละนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับแล้วนอกจากนี้ยังมีประเภทที่4เป็นประเภทพิเศษนะครับของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเราเรียกว่าเป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับหรือเป็นที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่รกร้างว่างเปล่าแล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับทางราชการก็กำหนดอัตราภาษีในปี 65 และปี 66 เนี่ยก็เก็บเหมือนกับที่ดินอื่นๆที่ผมกล่าวไปแล้วนั่นก็คือถ้าล้านหนึ่งก็เก็บ 3,000 นะครับ10 ล้านก็เก็บ 30,000 นะครับเพราะฉะนั้นเพราะอัตรามันคือ 0.3% แต่มันมีลักษณะที่น่าสนใจคือที่ดินรกร้างว่างเปล่านะครับเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ทุก3ปีเนี่ยทางราชการเนี่ยเขาจะขึ้นอัตราภาษีได้อีก 0.3% นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าปัจจุบันนี้เราเก็บ 0.3% อยู่นะครับคือล้านละ 3,000 เป็นไปได้ว่านะครับในอีก2หรือ3ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มอัตราภาษีเป็น 0.6 นะฮะก็คือล้านละ 6,000 ถ้าเป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ว่างเปล่าหรือไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเราจะทบทวนให้ฟัง4เรื่องนะครับก็คือ1ที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับและที่ดินเพื่อการพาณิชย์หรืออื่นๆและที่ดินรกร้างว่างเปล่าและอัตราภาษีก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นถูกที่สุดเราเรียกว่าที่ดินเพื่อการทำเกษตรนะครับยกเว้นให้บุคคลธรรมดาทั้งหมดนะครับในปี 65 ที่ดินเพื่อการพักอาศัยยกเว้นให้บ้านหลังแรกมูลค่า50ล้าน แล้วก็ที่ดินเพื่อการอื่นๆเนี่ยนะครับเราจะคงเก็บภาษีในทุกแปลงแต่มันก็ไม่สูงนักนะครับก็คือ1ล้าน เสีย 3,000 บาทและที่ดินรกร้างในปี 65-66 ก็ยังคงเสีย1ล้านละ 3,000 บาทเช่นเดียวกัน4ประเภทครบถ้วนพอดี
งั้นมาถึงพออยากจะขอยกตัวอย่างจากพี่ป๋องกับพี่เอสหน่อยอะค่ะว่าจาก pain point ของชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยสมมุติว่าเป็นพลอยเนี่ย พลอยเกิดโชคดี มีที่ดิน ที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ และตอนนี้ก็ยังเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าอยู่ด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับมันและตอนนี้มีมูลค่าขนาดเป็นราคาประเมินของกรมที่ดินยังแบบเข้า100ล้านบาทไปแล้วและอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้แอบคิดไม่ออกจริงว่าเอ๊ะเราจะจัดการกับมันยังไงคือวิธีแรกแวบขึ้นมาเหมือนที่ทุกคนพยายามจะพูดกันในตลาดอะค่ะพี่เอสว่าเฮ้ยคิดอะไรไม่ออกทำเกษตรไปก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่พอคิดไปคิดมาเอ้ยพลอยก็ไม่ได้อยากทำเกษตรกับมันขนาดนั้นเงี้ยงั้นตรงนี้เราจัดการอะไรกับมันได้บ้างคะพี่เอส
ครับถ้าเรามีที่ดินแปลงใหญ่นะครับหรือแปลงหลายๆแปลงจะติดกันถึงขนาด100 ล้านบาทเนี่ยนะครับมันก็ต้องการจัดการจริงๆเพราะว่าเราลองมาวิเคราะห์นะครับถ้า10ปีจากนี้เนี่ยโดยนับปีนี้เป็นปีแรกเนี่ย อัตราภาษีที่คาดได้นะครับก็อาจจะสูงถึง จ่ายถึง10ล้านบาทนะครับภายในระยะเวลา10ปีรวมกันทุกปีแล้วเนี่ยนะครับนั้นโดยเฉลี่ยมันก็จะสูงนะครับคือใน10ปีรวมเป็น10ล้านเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเราโอ้โหเรายินดีจ่ายภาษีให้รัฐนะครับแต่เราต้องหาวิธีในการบริหารจัดการวิธีอื่นอาจจะลดภาษีได้บ้างแล้วก็ทำให้มันตรงกับวัตถุประสงค์ของรัฐบางคนก็อย่างที่พลอยพูดอะทำเกษตรกรรม เกษตรกรรมนี่มันต้องใช้เงินนะครับในการทำ เกษตรกรรมต้องถ้าเราไม่ถนัดเราอาจจะต้องจ้างเขามาทำในที่ดินของเรานะครับเราก็ต้องปลูกแล้วปลูกแล้วก็ต้องคิดว่ามันต้องเติบโตนะครับบางครั้งเนี่ยที่ดินเราอาจจะอยู่ในที่ที่มันอาจจะปลูกอะไรยากเหมือนกันก็ต้องดูนะครับหรือจะทำเกษตรกรรมอะไรหรือบางคนบอกว่า เราปล่อยเช่านะฮะให้เกษตรกรก็มาทำได้ไหมคำตอบก็คือทำได้ปล่อยเช่าได้นะครับก็ยังคงเป็นที่ดินเกษตรกรรมของเราอยู่แต่ประเด็นก็คืออาจจะต้องดูในเรื่องของสัญญาเช่าต้องดูแลในเรื่องของค่าเช่าเนี่ยนะครับการมีสัญญาเช่ากับคนอื่นเนี่ยบางครั้งก็เป็นภาระนะครับ เป็นความหนักใจของเจ้าของที่ดินเหมือนกันหรือบางคนก็บอกว่าเอาไปสร้างเป็นที่โล่งๆแล้วก็ปล่อยเช่าได้ไหมตัดแบ่งที่ดินเพื่อปล่อยเช่ามันก็ต้องบริหารจัดการนะครับแต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้อง ดูระหว่างต้นทุนกับผลประโยชน์ที่เราจะได้รับในการทำอสังหาริมทรัพย์ ทีนี้ผมก็ไปนึกถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ผมไปอ่านเจอนะครับแล้วมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สามารถที่จะเอา ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นไปจำนองกับธนาคารแล้วผมก็จะได้เงินกู้มานะครับแล้วผมก็สามารถมาลงทุนได้มากกว่าดอกเบี้ยซึ่งผมก็คิดว่าไอ้ดอกเบี้ยพวกนี้ที่จ่ายให้กับธนาคารเนี่ยมันไม่สูงนักเพราะอะไรเพราะว่าผมมีหลักทรัพย์ค้ำประกันชั้นดีก็คือที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เนี่ยนะครับผมไปพบว่ามันคือ property backed loan นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากเชิญชวนทุกท่านให้มารู้จักกับ property backed loan ซึ่งผมก็เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้าน property backed loan ก็คือคุณประกรณ์นะครับก็ขอเชิญคุณประกรณ์หรือคุณป๋องของเราเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่า property backed loan เป็นยังไงครับ
ครับ ได้เลยครับดรเอสครับก็แนวคิดผลิตภัณฑ์นี้นะครับเนื่องจากว่าธนาคารก็คือเข้าใจ pain point ของลูกค้านะครับที่มีตัวอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็จะต้องเสียตัวภาษีที่ดินนะครับและสิ่งปลูกสร้าง เยอะในอนาคตนะครับก็เลย คิดผลิตภัณฑ์ตัว Property Backed Loan นี้ขึ้นมานะครับคอนเซปต์จริงๆแล้วก็คือเป็นการเปลี่ยนตัวอสังหาริมทรัพย์ครับให้เป็นเงินลงทุนนะครับในผลิตภัณฑ์ทางการเงินของกลุ่มธนาคารนะครับโดยที่เราจะมีinvestment advisor นะครับแนะนำนะครับการจัด portfolio นะครับการลงทุนให้กับลูกค้าเพื่อให้ได้ผลตอบแทนนะครับเพื่อนำมาชำระตัวภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับให้แก่ลูกค้านะครับโดยที่ portfolio ที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยจะมีประมาณ3แบบนะครับก็คือขึ้นกับความเสี่ยงของลูกค้านะครับความเสี่ยงต่ำกลางสูงนะครับโดยที่ผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ 6-8% นะครับสำหรับลูกค้าที่เข้าโครงการนี้นะครับ
อืมผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าสนใจมากก็คือตัวที่พี่เอสกับพี่ป๋องพูดไปเมื่อกี้เพราะว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของ pain point ของพลอยได้ในเรื่องที่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงและเอาเงินตรงไหนมาจ่ายภาษีโดยที่ตอนแรกก็ยังอยู่กับเราโอเคแล้วพอหลังจากเราคิดว่าเราสนใจตัวนี้แล้วเนี่ยเราต้องติดต่อ ธนาคารเข้าไปยังไงหรือว่าเราต้องใช้อะไรบ้างแล้วใช้แบบค่าใช้จ่ายอะไรมากไหมคะ
สำหรับตัวผลิตภัณฑ์นี้นะครับน้องพลอยค่าใช้จ่ายตั้งต้นเนี่ยจะมีพวกค่าประเมินนะครับแล้วก็ค่าจดจำนองนะครับเป็นค่าใช้จ่ายหลักนะครับแล้วก็อย่างที่ดร.เอสแจ้งไปครับน้องพลอยว่าถ้าวันนี้น้องพลอยโชคดีได้รับที่ดินมามูลค่า100ล้านบาทที่เป็นที่ดินรกร้างนะครับ เราประมาณการเข้ามาคร่าวๆว่าภาษีที่ดินที่ต้องเสียเนี่ยประมาณสัก10ล้านบาทในอีก10ปีข้างหน้านะครับซึ่งถ้าพลอยเอาตัวที่ดินเนี้ยครับมาเข้าโครงการกับเรานะครับแล้วก็พี่คำนวณมาให้คร่าวๆว่าตัว expected return หรืออัตราผลตอบแทนที่คาดเนี่ยอยู่ประมาณสัก 6% นะครับหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยพี่สมมติว่าอยู่ประมาณสัก 2.5% เนี่ยครับนอกจากreturn ที่พลอยได้นะครับเพื่อไปจ่ายภาษีที่ดินแล้วเนี่ยพลอยยังจะได้ return ที่เกินมาจาก การจ่ายภาษีที่ดินเนี่ยอีกประมาณสัก30 กว่าล้านบาทเลยนะครับในอีก10ปีข้างหน้าซึ่งพี่ว่าตัวเนี้ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าครับโดยเฉพาะลูกค้าที่ มีความกังวลในเรื่องของการบริหารตัวที่ดินนะครับ
อืมงั้นอย่างนี้สงสัยต่อ ถ้าเกิดมันเป็นตัวที่เรามีอะไรอยู่ในที่ดินแล้ว อย่างเช่นว่าที่บ้านทำธุรกิจโรงงานอยู่ ที่ดินตรงนั้นมีโรงงานอยู่ หรือที่บ้านมีธุรกิจโรงแรม ตรงนั้นทำเป็นโรงแรมอยู่ อันเนี้ยเราก็ยังมาใช้ผลิตภัณฑ์ Property Backed Loan ควบคู่ด้วยได้ไหมคะพี่ป๋อง
ได้เลยครับน้องพลอยก็จริงๆเดี๋ยวพี่ขอแจ้งเรื่องของรายละเอียดของตัวที่ดินนะครับที่เรารับเข้าโครงการนะครับก็คือตัวที่ดินเนี้ยคือจะต้องปลอดภาระจำนองนะครับน้องพลอยแต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์นะครับบนที่ดินนั้นได้นะครับก็คือสามารถปล่อยเช่าได้นะครับแต่เป็นการปล่อยเช่าแบบระยะสั้นนะครับถ้าภายหลังนะครับน้องพลอยลูกค้าเนี่ยอยากจะขายที่ดินนั้นนะครับในอนาคตเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับโดยที่ลูกค้าก็ชำระคืนเงินต้นนะครับโดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการชำระคืนก่อนกำหนดนะครับ ให้กับธนาคารเพราะว่าเรามองว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยครับจะต้องให้ความยืดหยุ่นนะครับกับทางลูกค้า private banking ของเรานะครับโดยที่ถ้าลูกค้าเนี่ยยังอยากที่จะใช้วงเงินนี้ต่อก็อาจจะหาที่ดินอื่นมาทดแทนนะครับซึ่งมีมูลค่าเท่ากับหรือสูงกว่าราคาประเมินของที่ดินเก่านะครับน้องพลอย
ใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เป็นตัวช่วยของเราตัวนี้กับธนาคารเนี่ย เราเหมือนกับว่าเรามีสภาพเป็นลูกหนี้ของธนาคารแล้วและเรามีความคล่องตัวขนาดไหนกับตัวที่ดินตรงนี้คะเปลี่ยนรูปแบบการใช้ประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ยติดขัดตรงไหนบ้างไหมคะหรือว่าต้องมาขอแบงก์ทุกครั้งอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อพี่เรียนแบบนี้ครับถ้าสมมติว่าปัจจุบันนะครับพลอยมีอาจจะมีตึกอยู่แล้วใช่ไหมครับพลอยซึ่งตึกอันเนี้ยพลอยเอามาเข้าโครงการ Property Backed Loan นะครับแล้วก็จะปล่อยเช่าเนี่ย ถ้าเป็นการปล่อยเช่าแบบระยะเวลาไม่เกิน3ปีอะครับอันเนี้ยแบงก์สามารถให้ลูกค้าทำได้นะครับแต่ว่าถ้าวันเนี้ยครับตัวตึกอันเนี้ยครับที่พลอยเอามาเข้าโครงการเนี่ยมีการดัดแปลงแล้วทำให้มูลค่ามันเพิ่มหรือลดลงอันเนี้ยน้องพลอยอาจจะต้องมาแจ้งให้ทาง RM นะครับแล้วก็ทางธนาคารทราบก่อนที่จะดำเนินการนะครับเพราะว่ามันอาจจะกระทบในเรื่องของมูลค่าของตึกนะครับแต่ว่าด้วยหลักการแล้วเนี่ย อันนี้เราคงคุยได้เป็นรายกรณีนะครับ
นั่นก็คือเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆก็ค่อนข้างน้อยมากแล้วก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมา เพื่อตอบโจทย์ทั้งในเรื่องการบริหารภาษีที่ดินแล้วก็ยัง บริหารทรัพย์สินที่เรามีอยู่กับครอบครัวและอยู่กับตัวเราได้ค่อนข้างดีเพราะว่ามันไม่ได้แบบติดว่าทำอะไรไม่ได้เลยตรงนี้น่าสนใจมากจริงๆและถ้าเกิดที่ดินมูลค่าขึ้นในอนาคตอยากขาย
ครับ
เมื่อกี้พี่ป๋องก็บอกว่าก็ขายได้แค่เราชำระหนี้คืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วถ้าวันนี้ครับแผนการลงทุนของน้องพลอยเป็นแผนการลงทุนแบบระยะยาวนะครับตัวที่ดินเนี้ยแน่นอนว่าราคาประเมินมันคือราคาวันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อีก3ปีถัดไปเนี่ยปรากฏว่าราคาที่ดินเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นจาก100ล้านเมื่อกี้นะครับเป็น150ล้านพลอยอาจจะมองว่าเอ้ยอยากจะขายนะครับที่ดินนี้จริงๆก็ขายได้แล้วก็มาปิดโลนกับธนาคารนะครับก็คือมาชำระคืนเงินต้นแต่ว่าถ้าพลอยมองว่าเอ้ยทางธนาคารเนี่ยบริหารผลตอบแทนได้ดีนะครับเป็นไปตามที่คาดหวังนะครับตัวนี้เนี่ยตัว50ล้านที่เพิ่มขึ้นมาตัวนี้ครับ น้องพลอยอาจจะมาขอวงเงินเพิ่มนะครับกับธนาคารได้เหมือนกันครับคือตัววงเงินเนี่ยเราค่อนข้างมีความยืดหยุ่นนะครับให้กับลูกค้าเพราะว่าเรามองว่า pain point ของลูกค้าจริงๆก็คือเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับเราก็เลยเหมือนกับคิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาว่าระหว่างนี้ถ้าลูกค้ายังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรกับที่ดินเนี่ยก็สามารถนำตัวอสังหาเนี่ยครับมาเข้าโครงการกับเราอะครับ
ฟังแล้วน่าสนใจมากจริงๆค่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปที่ Relationship Manager ที่ดูแลพอร์ตของลูกค้า แล้วก็เป็นลูกค้าใหม่ยังไม่มีก็ติดต่อมาที่ธนาคารได้เลยใช่ไหมคะพี่ป๋อง
ใช่ครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Tax and Law Made Simple ก็ได้นำเสนอมุมมองที่นอกจาก เกณฑ์ของภาษีที่ดินปีนี้ที่เราจะต้องเสียแบบ 100% กันแล้วนะคะ นอกจากตรงนี้นะคะที่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนก็ยังมีตัวช่วยที่ธนาคารได้คิดออกมาช่วยกับทุกคนนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Property Backed Loan นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๋องคุณประกรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เอสด้วย
ยินดีครับ
พบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Tax and Law Made Simple สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีครับ
SCB Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by SCB Wealth.